เออ จะกล่าวถึงเจ้า จอมหม่อมขุนช้าง นอนครางหลับกรนอยู่ปน เปื่อน อัศจรรย์ฟันแปรแช่เชือน เอ่ย ว่าขี้เรือนขึ้นตัวทั่วทั้ง นั้น หาหมอมารักษายาเข้า ประหลอด มันกินปอดตับไต ออกไหล ลั่น ทั้งไส้น้อยไส้ใหญ่ และไส้ตัน ฟันฟางก็หัก จากปาก ต
แม่วันทอัง
วเน
ไอ้ที่อยู่ข้างนอกอ่ะพวกมึงรีบหาผ้าให้กูใส่สิวะ แล้วพวกมึงก็ออกตามหาแม่วันทองให้กูด้วย
เจ้าค่ะ
ไปสิ
บ่าวทั้งสองได้ตามหาแล้วแต่ไม่พบแม่วันทองเลยเจ้าค่ะ
เอ้ย สองหนสามหน กลแต่นี้ พลังทีลงไม่รอกนางยอดหญิง คราวนั้นอายขุนแผนมันแงนชิงเอ้ย ที่คราวนี้หนีวิ่ง ไปตาม ใครเนิง ไม่คิด ว่าจะเป็นเห็นว่าแก ยังสารแน หลบหลีหนีไป ไหน เอาเถิดเป็นไร ก็ เป็นไป เอ่ย ไม่ เอากลับมาได้มิใช่ กูเนิง
การที่เราทำเช่นนี้ ไอ้ขุนช้างมันต้องไปกราบทูลพระพันวษาเป็นแน่ แม่เราอาจจะต้องได้รับโทษ เราวานเจ้าหมื่นวิเศษ ไปอ้างกับไอ้ขุนช้างดีกว่า หมื่นวิเศษ ขอรับ เจ้า ในฐานะที่เจ้า เคยเป็นคนรับใช้ของพระขุนช้าง จงไปบอกมันให้เราทีว่าข้านั้น ไม่สบายมาหลายวันที่อยากพบหน้าแม่ และใช้คนไปตามแม่ถึงส้วม แม่จึงรีบมาหาข้า ตอนนี้ ข้ายังไม่หายไข้ ขอให้แม่อยู่กับข้าสักระยะหนึ่งก่อน แล้วข้าจะรีบส่งแม่กลับไปคืน ขอรับ
ใครวะนะ ไออีที่อยู่ข้างนอกอ่ะ พวกมึงไปตามจับเจ้าของเงามาให้กู เร็ว
ข้าเป็นบ่าวท่านจมื่นไว ท่านใช้ข้ามาแจ้งว่าคืนก่อนท่านเป็นไข้หนักจึงต้องการที่จะพบมารดา ครั้นเมื่อพบนางวันทองอยู่ที่ส้วม หากขึ้นไปทูลขุนช้างบนเรือนเกรงว่าจะเสียเวลาหนักจึงรีบพาตัวนางมาเลย และท่านยังฝากมาบอกอีกว่าหากท่านหายไข้ดีแล้วจะรีบนำตัวนางมาคืนในทันที
ไม่เป็นไร การเจ็บป่วยล้มตายเป็นเรื่องธรรมดา หากขาดเหลือสิ่งใด ก็มาเอาที่นี่ได้ อย่าได้เกรงใจ
ข้าจะไปฟ้องคดีแย่งนางวันทองคืน เกรงว่าถ้าฟ้องตามกระบวนความ ไอ้พวกขุนนางมันจะช่วยไอ้สองพ่อลูกนั้นได้ ยังไงครานี้ ข้าต้องฟ้องต่อพระพันวษาเอง จะถูกเฆี่ยนตีอย่างไรข้าก็ยอม
<laughs> หม่อมฉันหลานเกษาไม่ใช่ผีพรายที่ไหน มาขอถวายฎีกาพะยะค่ะ
เอาไอ้ขุนช้างไปโบย30 ไม้ ถ้าหากผู้ใดประมาทปล่อยคนเข้ามาได้เช่นนี้อีก ข้าจะประหารชีวิตมันเสีย